เอาวัดพระมาก็ทักทายทุกท่าน พาชมหน้าผาสวย เดินป่าพาชม หน้าผาสวยงามงามบ่พี่น้องนะ หน้าผา เดินป่าพาชม หน้าผาสวยงาม ผาอีด่างพี่น้อง น้องเนี่ย กุสุมยโส กุสุมยโสธร เดินป่าชมหน้าผาสวยงาม หน้าผางามครับ ทางลงเขาธรรมชาติ ทางลงเขาธรรมชาติ เดินป่าลงเขาธรรมชาติ ชมหน้าผาสวยงาม บรรยากาศลงเขา ชมหน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ลงเขา ชมหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บรรยากาศลงเขาชมหน้าผา สวยเอาทักทายทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน เดินป่า ชมหน้าผาสวยงาม ชมหน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮาเอางามมาพี่น้องกัน หน้าผาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชม หน้าผา สวยงามธรรมชาติหัวงามพี่น้อง หน้าผาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เอา งามบอกคุณ หน้าผาสวย หน้าผาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามหน้าผา เดินป่าพาชม หน้าผาสวยงาม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เดินป่าชมหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา ไม่ลองมันแตกความนะ เดินป่า พาชมร่องหินแตก สวยงามงามบ่พี่น้องร่องหินแตก สวยสวยสวย ร่องหินแตก สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ร่องหินแตก บุกร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่า ลงเขาพาชม ธรรมชาติ บ้านเรา โอ้ร่องหินแตก งามครับพี่น้อง พาชมร่องหินแตก บุกร่องหินแตกชมหน้าผาสวยงาม ผาอีดัง ผาอีดังสวยงาม ธรรมชาติ มาเรา งามบอกงามบอกงามก็เม็ดมาก ป่าพาชม ธรรมชาติ มาเราชมหน้าผาสวย หน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา โอ้หน้าผางามครับพี่น้อง สวยสวยสวย เดินป่าพาชมหน้าผาสวย หน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา งามงามงาม งามก็เม็ดมาก มาจากนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอจบคลิปก่อน ขอบคุณที่มารับชมโอ้ผาหน้าผางามครับ สาธุสาธุเจริญพร